กลางทะเลอันดามัน เสียงคลื่นดังปะทะโขดหินในยามรุ่งสาง เรือบรรทุกสินค้าขนาดมหึมา เคลื่อนผ่านเส้นขอบฟ้าอย่างเชื่องช้า เหมือนยักษ์เหล็กที่แบกภาระของเศรษฐกิจโลกไว้ทั้งใบ ผู้คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้เลยว่า เส้นทางที่เรือเหล่านี้แล่นผ่าน คือเส้นเลือดหล่อเลี้ยงโลกใบนี้ ทุกหยดน้ำมัน ทุกตู้สินค้า ทุกเม็ดข้าวที่เดินทาง ล้วนไหลไปตามเส้นทางที่ใครบางคนกำหนดไว้ เส้นทางมะละกาเคยเป็นประตูเดียวของมหาสมุทรเอเชีย เรือทุกลำต้องเบียดผ่านช่องแคบที่คับแคบเพียงไม่กี่สิบกิโลเมตร เสมือนลมหายใจของอาณาจักรการค้าโลก ถูกบีบคั้นอยู่ในท่อเดียว วันนี้เส้นนั้นเริ่มตัน เรือรอคิวเป็นแถวยาว ความล่าช้ากลายเป็นต้นทุน เศรษฐกิจระดับโลกสั่นคลอน เพียงเพราะความแออัดของผืนน้ำผืนเดียว แล้วจู่ๆ เสียงกระซิบจากแผ่นดินไทยก็ดังก้องขึ้น เสียงพูดถึงทางลัดทะเล ที่จะเชื่อมอ่าวไทยกับอันดามัน ผ่านแผ่นดินภาคใต้ เปลี่ยนเส้นทางขนส่งโลกให้หันเข้ามาสู่ใจกลางของภูมิภาค เสียงนั้นไม่ใช่แค่แนวคิดพัฒนา แต่คือแรงสั่นสะเทือนทางภูมิรัฐศาสตร์ ที่ทำให้มหาอำนาจหลายประเทศ เริ่มเงี่ยหูฟัง ลองจินตนาการดู หากเรือบรรทุกน้ำมันจากอ่าวอาหรับไม่ต้องวกอ้อมผ่านมะละกา หากสินค้าจากอินเดียและจีนสามารถขนข้ามฝั่งได้ในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง เส้นทางใหม่นี้จะย่นเวลาเดินเรือกว่าครึ่ง จะประหยัดพลังงานนับมหาศาล และจะเปลี่ยนตำแหน่งของประเทศไทยจากผู้ผ่านทาง เป็นศูนย์กลางทะเลโลก แต่เบื้องหลังความฝันยิ่งใหญ่ยังมีเงาที่คืบคลาน มหาอำนาจทะเลที่เคยผูกขาดเส้นทางเริ่มหวั่นไหว การเปิดทางใหม่เท่ากับการเปิดสมรภูมิใหม่ และใครที่ยืนอยู่ตรงจุดเชื่อมสองฝั่ง ก็จะเป็นผู้ถือกุญแจแห่งอำนาจพลังงานในศตวรรษนี้ ประเทศไทยถูกจับตามองเหมือนแผ่นดินต้องมนต์ ทุกสายตาจากตะวันออกและตะวันตกจ้องเข้ามาที่คาบสมุทรเล็กๆ แห่งนี้ การเจรจา การสำรวจ การร่างสัญญา เริ่มเคลื่อนไหวเงียบๆ ใต้โต๊ะการเมืองของหลายชาติ ขณะที่ประชาชนส่วนใหญ่ยังไม่รู้เลยว่า เส้นทางขนส่งที่ดูไกลตัวนี้ อาจเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาล สิ่งที่น่าสนใจคือ แผ่นดินไทยเคยถูกพูดถึงแนวคิดขุดคลองเชื่อมสองฝั่งมาตั้งแต่ยุคโบราณ แต่ทุกครั้งแนวคิดนี้ก็เงียบหาย เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นคอยหยุดมันไว้ ครั้งนี้แตกต่างออกไป ไม่ใช่การขุดคลองลึกกลางภูเขา แต่คือการสร้างโครงสร้างขนส่งสมัยใหม่ ทั้งถนน ราง ท่าเรือ และเขตพลังงาน เชื่อมทะเลทั้งสองด้วยเทคโนโลยีที่เร็วกว่าและถูกกว่า แต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้น่าขนลุกคือจังหวะเวลา โลกกำลังเผชิญสงครามพลังงาน ความขัดแย้งในตะวันออกกลางเริ่มร้อนแรง ช่องแคบสุเอซและมะละกากลายเป็นจุดเสี่ยงระดับโลก ขณะที่ทุนจากจีน อินเดีย และประเทศอ่าว ต่างต้องหาทางหนีเส้นทางเดิม ทางลัดในแผ่นดินไทยจึงกลายเป็นคำตอบเดียวที่ทุกฝ่ายสนใจ พลังงานที่ไหลผ่านเส้นทางใหม่นี้ ไม่ได้หมายถึงเพียงน้ำมันหรือก๊าซ แต่คืออำนาจต่อรองในระดับภูมิรัฐศาสตร์ ทุกลิตรของเชื้อเพลิงคือผลประโยชน์ของชาติ ทุกกิโลเมตรของเส้นทางคืออำนาจทางเศรษฐกิจ ใครที่ได้ครอบครองพื้นที่เชื่อมทะเล จะสามารถควบคุมทั้งตลาดและการเมืองโลกได้พร้อมกัน แต่คำถามใหญ่ยังคงอยู่ ใครจะเป็นเจ้าของเส้นเลือดใหม่นี้ ไทยจะเป็นผู้ถือกุญแจ หรือจะกลายเป็นเพียงประตูที่ผู้อื่นเปิดปิดตามใจ นี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด เส้นทางที่อาจเปลี่ยนโฉมแผนที่โลก เส้นทางที่เชื่อมอ่าวไทยกับอันดามัน และเชื่อมอดีตของประเทศหนึ่ง เข้ากับอนาคตของภูมิภาคทั้งเอเชีย โลกอาจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หลังจากทางลัดทะเลโลกนี้ถือกำเนิดขึ้นจริง เสียงเครื่องจักรกลก้องสะท้อนอยู่กลางแดดร้อนของคาบสมุทรใต้ พื้นดินที่เคยเงียบสงบ เริ่มคึกคักด้วยคนงาน รถขุด และแผนผังที่กำลังร่างขึ้นใหม่ ทุกสายตาเริ่มจับจ้องไปยังเส้นทางที่อาจกลายเป็นทางลัดแห่งศตวรรษ มีทั้งความหวัง ความกลัว และคำถามที่ยังไร้คำตอบว่า เส้นทางนี้จะนำเราไปสู่ความรุ่งเรือง หรือพาเราเดินสู่หนี้สินก้อนมหึมาอีกครั้ง การสร้าง LandBridge ไม่ใช่เพียงการวางถนนหรือท่าเรือ แต่คือการเปลี่ยนระบบเศรษฐกิจทั้งภูมิภาคให้เคลื่อนในทิศทางใหม่ มูลค่าการลงทุนมหาศาลระดับล้านล้านบาท ไหลเข้าสู่โครงสร้างพื้นฐานที่ต้องสร้างพร้อมกันหลายส่วน ทั้งราง รถบรรทุก ท่าเรือ คลังสินค้า และเขตพลังงาน ทุกเส้นทางถูกออกแบบให้ส่งต่อสินค้าจากฝั่งทะเลหนึ่ง ไปสู่อีกฝั่งในเวลาไม่กี่ชั่วโมง แต่คำถามใหญ่คือ มันคุ้มค่าจริงหรือไม่ เมื่อทุกบาททุกสตางค์คือภาษีของคนทั้งประเทศ และเงินกู้ที่ต้องจ่ายคืนในอนาคต นักเศรษฐศาสตร์บางกลุ่มคำนวณว่า หากโครงการนี้สำเร็จ เรือสินค้าหลายหมื่นลำต่อปีจะเลือกใช้เส้นทางนี้แทนมะละกา รายได้จากค่าผ่านทางและบริการต่อเนื่อง อาจสูงกว่าร้อยพันล้านบาทต่อปี แต่ก็มีเสียงเตือนว่า หากความต้องการใช้น้อยกว่าที่คาด จุดคุ้มทุนอาจยาวนานถึง 20 หรือ 30 ปี ซึ่งหมายถึงภาระหนี้ที่จะขยายตัวต่อเนื่อง ลองจินตนาการดู เส้นทางรางที่ยาวจากอ่าวไทยถึงอันดามันต้องใช้พลังงานมากเพียงใด คลังน้ำมันขนาดใหญ่ที่ต้องสร้างไว้ระหว่างทาง ต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเพียงใด และหากเกิดอุบัติเหตุหรือภัยธรรมชาติขึ้นกลางเส้นทาง ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบความเสียหายนั้น แต่ในอีกมุมหนึ่ง นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่เศรษฐกิจไทยหลุดพ้นจากการพึ่งพาการท่องเที่ยวและการผลิตต้นทุนต่ำ โครงสร้างนี้สามารถต่อยอดสู่การค้า พลังงาน และบริการมูลค่าสูง เช่น ศูนย์ซ่อมบำรุงเรือ โรงกลั่นพลังงาน และนิคมอุตสาหกรรมที่ใช้เทคโนโลยีสะอาด ไทยจะกลายเป็นจุดพัก จุดแปรรูป และจุดขยายมูลค่าเพิ่มก่อนสินค้าจะออกทะเลอีกฝั่ง
สิ่งที่น่าตื่นเต้นคือ โลกกำลังมองหาเส้นทางใหม่ที่ปลอดภัยจากความขัดแย้ง มหาอำนาจต่างต้องการลงทุนในโครงการนี้ เพื่อประกันเส้นทางพลังงานของตนเอง บางประเทศพร้อมเสนอเงินกู้ บางประเทศเสนอเทคโนโลยี บางประเทศเสนอการคุ้มกันทางทะเล แต่สิ่งเหล่านี้ล้วนมีราคาที่ต้องจ่าย ทั้งในรูปของอำนาจอธิปไตย และการควบคุมทรัพยากรในอนาคต ในสมการเศรษฐกิจนี้ไม่มีคำว่าฟรี ทุกทางเลือกมีต้นทุนแฝง การเปิดพื้นที่ทางเศรษฐกิจใหม่อาจกระทบต่อชุมชนชายฝั่ง ประมงพื้นบ้าน และระบบนิเวศที่เปราะบางที่สุดของประเทศ หากไม่มีระบบบริหารที่โปร่งใสและเข้มแข็ง ความฝันแห่งความมั่งคั่งอาจกลายเป็นรอยร้าวแห่งความขัดแย้ง แต่ถึงอย่างนั้นกระแสความหวังยังคงแรงขึ้นทุกวัน นักลงทุนเริ่มเข้ามาศึกษาพื้นที่ ทีมสำรวจเริ่มวางหมุด เหมือนแผ่นดินกำลังเตรียมตัวต้อนรับยุคใหม่ ที่พลังงานจะไม่เพียงถูกขนส่ง แต่ถูกจัดระเบียบใหม่ทั้งหมดผ่านศูนย์กลางเดียว LandBridge จึงไม่ใช่เพียงโครงสร้างเหล็กและคอนกรีต แต่คือสนามทดลองของระบบเศรษฐกิจระดับโลก ที่จะทดสอบว่าสังคมไทยพร้อมหรือยัง จะเป็นหัวใจของเส้นทางพลังงานเอเชียจริงหรือไม่
สิ่งที่เรากำลังมองเห็นคือการต่อสู้ของตัวเลขกับเวลา ระหว่างความฝันของชาติและความเสี่ยงของหนี้ ระหว่างการย่นระยะทางของทะเล กับการขยายเส้นทางของความรับผิดชอบ โลกกำลังจับตาดูว่า ไทยจะคำนวณสมการนี้ออกมาอย่างไร จะเป็นผู้คุมเส้นทางทองคำหรือกลายเป็นผู้จ่ายราคาของความเร่งรีบที่ไม่ทันคิดให้รอบคอบ เมื่อเส้นทางนี้เปิดจริง ทุกตู้สินค้าจะไม่เพียงแลกด้วยค่าใช้จ่าย แต่แลกด้วยทิศทางของประเทศทั้งประเทศ และสิ่งที่ซ่อนอยู่ในสมการนั้น อาจไม่ใช่เพียงตัวเลข แต่คืออนาคตของชาติทั้งหมด
กลางค่ำคืนที่เงียบงัน ดาวเหนือส่องประกายเหนือมหาสมุทรอินเดีย เส้นทางเดินเรือที่ทอดยาวดูเหมือนจะสงบนิ่ง แต่ในความมืดนั้นกลับเต็มไปด้วยเรือรบ เรือพลังงาน และสายตาของชาติที่กำลังเฝ้าดูการเปลี่ยนสมดุลอำนาจครั้งใหญ่ เสียงกระซิบจากหลายเมืองหลวงเริ่มดังขึ้นพร้อมกัน จีน อินเดีย และประเทศอ่าว ต่างรู้ว่า LandBridge ไม่ใช่เพียงทางลัดของสินค้า แต่มันคือทางลัดสู่อำนาจ แผนที่ใหม่ของภูมิรัฐศาสตร์กำลังถูกวาดขึ้นอีกครั้ง บนพื้นที่เล็กๆ ของคาบสมุทรไทย ที่ดูเหมือนไม่มีพิษมีภัย แต่กลับกลายเป็นหัวใจเชื่อมมหาสมุทรที่ใครๆ ก็อยากครอบครอง จีนต้องการทางออกทะเลที่ปลอดภัยจากการควบคุมของกองเรือตะวันตก อินเดียหวั่นว่าการขยายอิทธิพลของจีนจะเข้ามาแตะขอบมหาสมุทรที่ตนถือครอง ส่วนประเทศอ่าวที่เต็มไปด้วยพลังงาน ก็ต้องหาทางส่งออกโดยไม่ต้องผ่านพื้นที่เสี่ยงของโลกตะวันตกอีกต่อไป ในวงลึกของการเจรจาแต่ละประเทศ ส่งคณะตัวแทนมาอย่างเงียบเชียบ มีทั้งนักลงทุนที่ถือเงินทุนมหาศาล นักยุทธศาสตร์ที่มองทะลุแผนที่ และเจ้าหน้าที่ทหารที่วางแผนเงียบๆเรื่องการคุ้มครองเส้นทางเดินเรือ ไม่มีใครพูดตรงๆ แต่ทุกคนรู้ดีว่า เส้นทางนี้คือหมากกลางกระดานเอเชีย ใครวางหมากได้ก่อน จะเป็นผู้ชี้ทิศทางการค้าและพลังงานในอีกครึ่งศตวรรษข้างหน้า จีนส่งสัญญาณสนใจเข้าร่วมพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ขณะที่อินเดียเร่งสร้างเส้นทางของตนเอง เพื่อตัดหน้าการครอบงำในภูมิภาค ส่วนประเทศอ่าวที่เคยเป็นแค่ผู้ขายน้ำมัน เริ่มคิดจะเป็นเจ้าของเส้นทางขนส่งเอง เสมือนเกมที่ทุกฝ่ายวางมือบนโต๊ะเดียวกัน แต่ในใจต่างคิดคนละอย่าง เมื่อมองจากมุมสูง โลกเหมือนกำลังแบ่งขั้วใหม่อย่างเงียบๆ ช่องแคบมะละกากลายเป็นสัญลักษณ์ของยุคเก่า ส่วน LandBridge คือสัญลักษณ์ของโลกยุคใหม่ ที่พลังงานไหลตามผลประโยชน์ ไม่ใช่ตามแผนที่เดิม การสร้างเส้นทางนี้จึงไม่ใช่แค่การขุดดิน แต่คือการขุดรากอำนาจที่เคยผูกพันกับทะเลมะละกาและสุเอซมานานหลายร้อยปี
เบื้องหลังเวทีทางเศรษฐกิจยังมีการเคลื่อนไหวของกองทัพในเงามืด เรือรบจากหลายประเทศเริ่มปรากฏในน่านน้ำใกล้ช่องทางยุทธศาสตร์ ท่าเรือฝั่งอันดามันกลายเป็นพื้นที่ที่ทุกฝ่ายอยากตั้งฐาน และคำว่า ความมั่นคงทางทะเล เริ่มถูกใช้เป็นข้ออ้างในการขยายอิทธิพล ความร่วมมือที่ดูเหมือนสงบ อาจกลายเป็นการแข่งขันแฝงด้วยการวางกำลัง คำถามที่ค้างคาใจคือ ไทยจะรักษาความสมดุลนี้ได้อย่างไร จะยืนอยู่ตรงกลางโดยไม่เอนเอียงไปข้างใด หรือสุดท้ายจะกลายเป็นหมากตัวหนึ่งที่ถูกลากไปตามแรงของกระแสโลก มีผู้เชี่ยวชาญบางคนบอกว่า หากไทยวางยุทธศาสตร์ถูกจังหวะ จะกลายเป็นสวิตเซอร์แลนด์แห่งเอเชีย ศูนย์กลางพลังงานที่ทุกฝ่ายต้องพึ่งพา แต่หากวางผิดจังหวะ ก็อาจตกเป็นช่องทางที่ใครก็ข้าม แต่ไม่มีใครเหลียวมอง เส้นทางที่สร้างขึ้นด้วยความหวัง อาจกลายเป็นรอยรั่วทางอธิปไตยที่ไม่มีวันปิด
ยิ่งน่าคิดกว่านั้นคือการแทรกซึมของทุนระหว่างประเทศ เมื่อเงินทุนและเทคโนโลยีหลั่งไหลเข้ามา ใครจะเป็นผู้กำหนดกติกา ใครจะถือสิทธิ์ในผลกำไร และใครจะได้อำนาจในการควบคุมเส้นทางใหม่ทั้งหมดนี้ การแบ่งสัดส่วนถือหุ้นอาจดูเหมือนตัวเลขธรรมดา แต่ในความจริงมันคือสมดุลของอำนาจระดับทวีป หลายฝ่ายจึงเริ่มใช้ถ้อยคำเชิงยุทธศาสตร์อย่าง ความร่วมมือเพื่อเสถียรภาพพลังงาน หรือเส้นทางการค้าแห่งมิตรภาพ ฟังดูนุ่มนวล แต่ในทางลึกคือการจัดวางอิทธิพลที่ต้องอาศัยทั้งการเมือง การทหาร และเศรษฐกิจผสานกัน LandBridge จึงเป็นมากกว่าทางลัดของสินค้า มันคือการทดสอบความฉลาดของชาติที่อยู่ตรงกลางระหว่างแรงดึงดูดสองขั้ว จะรับมืออย่างไรให้ได้ประโยชน์โดยไม่สูญเสียอำนาจ จะเปิดประเทศให้ทุนใหญ่เข้ามาโดยไม่ให้กลืนรากของแผ่นดิน
และบางทีนี่อาจไม่ใช่แค่เรื่องของประเทศไทยเท่านั้น หากแต่เป็นเรื่องของทั้งเอเชีย ที่กำลังจะเห็นการจัดสมดุลใหม่ของพลังงาน เส้นทาง และอำนาจที่สั่นสะเทือนตั้งแต่ทะเลอันดามัน จนถึงมหาสมุทรแปซิฟิก โลกกำลังหันหน้าเข้าสู่ยุคที่ ใครควบคุมเส้นทางได้ คนนั้นควบคุมอนาคต และเส้นทางนั้นกำลังถูกวาดผ่านผืนแผ่นดินไทยในตอนนี้เอง
แสงแดดยามเช้าสาดลงบนพื้นที่ชายฝั่งทั้งสองฝั่งของคาบสมุทร เสียงเครื่องยนต์เบาๆ จากท่าเรือใหม่ดังก้องพร้อมเสียงคนงานขนของเข้าโกดัง พื้นที่ที่เคยรกร้างเริ่มแปรเปลี่ยนเป็นเมืองพลังงาน เมืองโลจิสติกส์ เมืองแห่งโอกาสที่ทุกคนกำลังพูดถึงว่าจะกลายเป็นเขตเศรษฐกิจใหม่ของเอเชีย ที่ต่อสายพลังงานจากทะเลหนึ่งไปสู่อีกทะเลหนึ่ง โดยไม่ต้องพึ่งเส้นทางใคร LandBridge ไม่ได้เป็นเพียงเส้นทางขนส่งสินค้าอีกต่อไป แต่กำลังกลายเป็นศูนย์กลางห่วงโซ่พลังงาน ที่จะกำหนดอนาคตของภูมิภาคอย่างเงียบงัน ทั้งคลังน้ำมัน โรงแยกก๊าซ โรงไฟฟ้า โรงงานผลิตไฮโดรเจน และสถานีรับส่งพลังงานสะอาดต่างพากันเข้ามาปักหมุดเหมือนรอจังหวะเปิดฉากใหม่ของโลกพลังงาน ภาพเหล่านี้ดูตื่นตา แต่น่าสนใจยิ่งกว่าคือ การขยับตัวของทุนต่างชาติที่กำลังจัดวางฐานในพื้นที่รอบเส้นทางนี้ ประเทศจากตะวันออกกลางส่งบริษัทพลังงานเข้ามาลงทุนในท่าเรือพลังงานขนาดใหญ่ จีนส่งเทคโนโลยีการเก็บพลังงาน อินเดียส่งบริษัทขนส่งและอุตสาหกรรมอาหาร ส่วนทุนไทยเองก็เร่งวางโครงสร้างเพื่อไม่ให้หลุดจากสมรภูมินี้
ทุกโครงการเหมือนลูกโซ่ที่เชื่อมกันอย่างแนบเนียน โรงไฟฟ้าเชื่อมกับนิคมอุตสาหกรรม นิคมเชื่อมกับท่าเรือ ท่าเรือเชื่อมกับศูนย์ซ่อมบำรุง และศูนย์เหล่านั้นก็ส่งต่อรายได้ให้กับเมืองโดยรอบ เป็นการหมุนเวียนพลังงานที่สร้างเศรษฐกิจใหม่ ให้กับภาคใต้ในแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน แต่ในความคึกคักนั้นก็มีคำถามที่ไม่มีใครกล้าพูดดัง ๆ ว่า เส้นทางนี้จะกลายเป็นของใครกันแน่ เมื่อทุกโครงสร้างพลังงานมีเจ้าของทุนต่างชาติร่วมอยู่แทบทุกแห่ง ใครจะเป็นผู้กำหนดราคาพลังงาน ใครจะตัดสินใจเปิดหรือปิดท่าเรือ และใครจะรับผิดชอบเมื่อเกิดวิกฤต
พลังงานคือหัวใจของเศรษฐกิจ และหัวใจดวงนี้กำลังถูกส่งไปอยู่ในมือของผู้ที่มีกระเป๋าหนักที่สุด หลายฝ่ายเริ่มวิตกว่าหากไม่มีกรอบควบคุมชัดเจน การขยายตัวของเขตพลังงานรอบ LandBridge อาจนำไปสู่การผูกขาดรูปแบบใหม่ ที่รัฐไม่สามารถแทรกแซงได้เหมือนอดีต อย่างไรก็ตาม มีสิ่งหนึ่งที่ไม่อาจปฏิเสธได้ คือเส้นทางใหม่นี้กำลังปลุกศักยภาพการผลิตระดับสูงของไทยขึ้นมาอีกครั้ง โรงงานแปรรูปอาหารทะเล โรงงานผลิตชิ้นส่วนพลังงาน โรงงานซ่อมเรือพลังงานสะอาด และศูนย์วิจัยเทคโนโลยีการเก็บพลังงาน ล้วนเริ่มก่อร่างขึ้น การจ้างงานเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว เมืองเล็กๆ เริ่มกลายเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจย่อยที่เต็มไปด้วยแรงงาน ทุน และความฝัน สิ่งที่น่าทึ่งคือ การเปลี่ยนผ่านนี้กำลังพาไทยเข้าสู่ยุคของเศรษฐกิจหมุนเวียนพลังงานอย่างแท้จริง เพราะเมื่อมีพลังงานสะอาดอยู่ในมือ อุตสาหกรรมอื่นก็สามารถแปรรูปสินค้าโดยไม่สร้างมลพิษหนักเหมือนเดิม สินค้าจากฝั่งอันดามันสามารถเดินทางต่อไปยังยุโรป ส่วนสินค้าจากอ่าวไทยสามารถต่อถึงแปซิฟิก ทุกอย่างหมุนต่อกันเป็นวงจรที่ลดต้นทุนและเพิ่มคุณค่า แต่พลังงานไม่ได้หมุนด้วยตัวเอง มันต้องใช้แรงของนโยบายที่เด็ดขาด และการวางแผนที่มองไกลกว่ากำไรระยะสั้น หากขาดการควบคุมมาตรฐานสิ่งแวดล้อม การเติบโตนี้อาจย้อนกลับมาเป็นมลพิษที่กัดกินทะเลทั้งสองฝั่ง ความมั่งคั่งที่เกิดขึ้นอาจทับถมชุมชนเดิมและธรรมชาติที่เปราะบาง นักวิเคราะห์บางคนเชื่อว่า LandBridge จะกลายเป็นเส้นทางพลังงานทองคำของโลกใหม่ เพราะทุกหยดพลังงานที่ผ่านไทยจะสร้างรายได้และอำนาจต่อรองมหาศาล แต่บางคนกลับเตือนว่า หากไม่มีระบบคัดกรองผู้ลงทุนอย่างโปร่งใส มันอาจกลายเป็นเขตพลังงานเช่า ที่ผลกำไรทั้งหมดไหลออกนอกประเทศ เราจึงอยู่ในจุดตัดสำคัญ ระหว่างการเป็นเจ้าบ้านของเส้นทางพลังงานโลก หรือการกลายเป็นเพียงผู้เปิดประตูให้ผู้อื่นขนทรัพยากรผ่านไป ขณะที่สิ่งที่เหลือให้เราคือเศษเศรษฐกิจที่จ่ายค่าผ่านทาง พลังงานที่หลั่งไหลผ่านเส้นทางนี้ อาจกลายเป็นไฟที่ส่องอนาคต หรือไฟที่เผาโอกาสจนหมดสิ้น ทุกอย่างขึ้นอยู่กับว่า ประเทศจะบริหารมันด้วยสติ หรือด้วยความเร่งรีบ ความรุ่งเรืองที่กำลังใกล้เข้ามา จึงไม่ใช่เพียงตัวเลข แต่คือการทดสอบจิตวิญญาณของชาติ ว่าจะรับมือกับพลังที่ยิ่งใหญ่ได้เพียงใด เพราะเมื่อเส้นทางพลังงานเริ่มไหลผ่านกลางแผ่นดิน มันไม่ได้ขนแค่เชื้อเพลิง แต่ขนอนาคตของประเทศทั้งประเทศไปด้วย คืนหนึ่งกลางเดือนฝน เสียงลมจากอันดามันพัดปะทะแนวเขาภาคใต้ แสงไฟจากพื้นที่ก่อสร้างสะท้อนขึ้นฟ้าเหมือนประกายแห่งความหวัง แต่ในเงามืดของความหวังนั้น มีคำถามที่เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ เมื่อทางลัดทะเลโลกเปิดใช้งานเต็มรูปแบบ ใครจะได้ประโยชน์ และใครจะต้องจ่ายราคา LandBridge อาจเป็นเส้นเลือดใหม่ของเศรษฐกิจโลก แต่ทุกเส้นเลือดย่อมมีจุดเปราะบาง หากบริหารผิดพลาดเพียงนิดเดียว
มันสามารถกลายเป็นบาดแผลถาวรของชาติ ความเร็วที่น่าตื่นตาในวันนี้อาจนำไปสู่ภาระที่ยาวนานถึงรุ่นหลาน เส้นทางแห่งความรุ่งเรืองอาจพลิกเป็นเส้นทางแห่งหนี้สิน ความเสี่ยงนี้คือสิ่งที่หลายฝ่ายยังไม่กล้าเผชิญหน้าตรงๆ ในเอกสารทางราชการมีคำเรียกสวยหรูว่าเขตเศรษฐกิจพิเศษ แต่ภายในนั้นคือข้อตกลงซับซ้อนที่กำหนดสิทธิการถือครอง การจัดสรรที่ดิน และการใช้ประโยชน์จากพลังงาน บางข้อตกลงผูกไว้ยาวนานจนเกินอายุรัฐบาล บางเงื่อนไขเปิดช่องให้ต่างชาติถือหุ้นในโครงสร้างพื้นฐานหลัก ซึ่งหากไม่ตรวจสอบให้รอบคอบ วันหนึ่งอาจกลายเป็นการยกอำนาจทางเศรษฐกิจไปโดยไม่รู้ตัว
คำถามที่ลอยอยู่ในใจของคนจำนวนมากคือ เราจะป้องกันอย่างไรไม่ให้ทางลัดนี้กลายเป็นกับดัก คำตอบไม่ได้อยู่ที่เทคโนโลยีหรือเงินลงทุน แต่อยู่ที่ระบบกำกับดูแลที่โปร่งใส และการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างแท้จริง หากกติกาไม่ชัด เส้นทางนี้อาจเปิดทางให้การผูกขาดใหม่เกิดขึ้นกลางศตวรรษแห่งพลังงานสะอาด ในอีกด้าน ความเสี่ยงทางสิ่งแวดล้อมเริ่มถูกพูดถึงอย่างจริงจัง น้ำทะเลสองฝั่งที่เคยแยกกัน อาจได้รับผลกระทบจากการขนส่งเชื้อเพลิงและสินค้าอุตสาหกรรม หากไม่มีระบบควบคุมมาตรฐานสูงสุด ภัยพิบัติหนึ่งครั้งอาจทำลายระบบนิเวศที่ใช้เวลานับร้อยปีในการฟื้นตัว เส้นทางแห่งโอกาสอาจกลายเป็นรอยแผลของผืนทะเล นักวิชาการด้านนโยบายเสนอให้วางฉากทัศน์ 20 ปี เพื่อประเมินอนาคตของ LandBridge ใน 3 กรณี กรณีแรกคือเติบโตสมบูรณ์ เมื่อระบบบริหารจัดการเข้มแข็ง ไทยกลายเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์และพลังงานระดับภูมิภาค รายได้มหาศาลหลั่งไหลเข้าประเทศ เกิดงาน เกิดเมืองใหม่ และระบบการศึกษาที่รองรับอุตสาหกรรมยุคพลังงานสะอาด
กรณีที่ 2 คือเติบโตปานกลาง ผลประโยชน์เกิดขึ้นแต่จำกัดอยู่ในบางกลุ่ม โครงการเดินต่อได้แต่ไม่ถึงฝัน ความเหลื่อมล้ำขยายตัว เมืองท่าเติบโตแต่หมู่บ้านรอบข้างกลับนิ่งเงียบ และกรณีสุดท้ายสะดุดกลางทาง เมื่อทุนใหญ่ถอนตัวหนี้สินพอกพูน พื้นที่ที่เคยถูกขุดและถมกลายเป็นดินร้าง และทางลัดที่เคยถูกยกย่องกลายเป็นอนุสาวรีย์ของความเร่งรีบ ความจริงแล้วไม่มีใครอยากเห็นฉากทัศน์สุดท้าย แต่ก็ไม่มีใครกล้ารับประกันว่ามันจะไม่เกิดขึ้น โลกในศตวรรษนี้เปลี่ยนเร็วเกินกว่าที่ใครจะคาดเดา ราคาน้ำมันอาจร่วง พลังงานใหม่อาจแทนที่ตลาดขนส่งทางทะเล หรือเส้นทางเศรษฐกิจโลกอาจเปลี่ยนทิศเพราะเทคโนโลยีข้ามขั้น ทุกปัจจัยล้วนเป็นคลื่นที่สามารถซัดทางลัดนี้ให้พลิกคว่ำได้ทุกเมื่อ สิ่งที่ต้องมีจึงไม่ใช่เพียงแผนก่อสร้าง แต่คือแผนรักษา แผนป้องกัน และแผนปรับตัวที่ยืดหยุ่นต่อความเปลี่ยนแปลง
ไม่ใช่แค่เครื่องจักร แต่คือระบบธรรมาภิบาลที่มีคนจริงคอยตรวจสอบ เสียงของชุมชนต้องไม่เงียบหายภายใต้เสียงเครื่องยนต์ของความเจริญ
LandBridge คือบททดสอบของยุคใหม่ ว่าประเทศจะใช้โอกาสยิ่งใหญ่นี้อย่างรอบคอบได้หรือไม่ เพราะหากทำได้ถูกทาง ไทยจะไม่ใช่เพียงทางผ่านของพลังงาน แต่จะกลายเป็นเจ้าของสมดุลใหม่ของภูมิภาคที่โลกต้องจับตามอง แต่ถ้าพลาดเพียงก้าวเดียว แผ่นดินที่เราภูมิใจ อาจกลายเป็นเส้นทางที่ใครต่อใครใช้แล่นผ่าน โดยที่เราไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะกำหนดกติกาในบ้านของตนเอง อนาคตของ LandBridge จึงไม่ได้ขึ้นอยู่กับเครื่องจักรหรืองบประมาณ หากแต่อยู่ที่หัวใจของชาติ ว่าจะรักษาทางลัดนี้ให้เป็นเส้นทางแห่งพลัง หรือปล่อยให้มันกลายเป็นเส้นทางแห่งการสูญเสีย เสียงคลื่นยามค่ำยังคงดังซัดฝั่ง เหมือนเตือนเราว่าทุกเส้นทางที่ย่นระยะเวลา ย่อมเร่งให้การตัดสินใจมาถึงเร็วขึ้นด้วย และคำตัดสินครั้งนี้จะเขียนอนาคตของประเทศไทยไปอีกหลายชั่วอายุคน